มา มาถึงไฮไลท์เด็ดของวันนี้ นี่เราสี่วันแล้วนะ
นายโชค
มา วิปริตเชิญ
ครับบัตรนึงนะครับ มีน้องๆอยู่ข้างบนด้วย
ได้เลยครับ เออวันนี้ชื่อหลงครับ สรุปไม่เอาพุทโต
สก๊อต
สกอตทำไมอ่ะ
อ๋อ ไม่ค่ะ เขาสวัสดีหนูเฉย
อ๋อ ตกใจนึกว่าสกอตมาอีก
ๆไม่คุณหนา
มันมีพวกแบบบัตรซบบัตรซบไงคอยไปคอยดึงคนของบีซีเรียนไงนะ
อืม
เขาปั้นมาก็ไปดึงของเขาเฮี้ยจริงๆพวกเฮี้ยนี่
ใครกันคะเนี่ย
พูดลอย
นั่งนั่งเก้าอี้ดีกว่า ไม่แต่บีซีเขานี่นะผมว่าแก๊งเขาอะโหดมากนะ ไม่รู้ว่าอะไรนะไม่ว่าชุดไหนเขาก็ตึงไปอะ
ๆเนี่ยตอนนี้ตึงจนผึงขาดแล้วเนี่ย ใช่
ตึงไปหน่อย
เอามา วันนี้เราจะคุยกันให้จบเลยใช่ไหมถูกต้องไหม
ครับ
ใช่ครับใช่
ไม่ว่าพวกเองจะไปที่ไหนอะไม่ต้องห่วง ตอนนี้เองก็ได้เท่าเทียมแล้ว
เก้าอี้ขออนุญาตฟังได้ไหมครับ
เชิญเชิญ ก็คือง่ายๆเลย อยู่นี่อ่ะก็อย่างที่บอก อยู่นี่ก็เจอเฉินเท่าหนาน อยู่นู่นก็เจอดามโอเวอร์ ไม่ต้องห่วง เรื่องความรุนแรง เกิดขึ้นแน่นอน แต่เป็นว่าเรามาสรุปกันดีกว่าผ่อนคลายผ่อนคลาย มาใครจะเป็นคนเริ่มพูดครับ อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ ตั้งสติก่อน อ่ะ พวกเองตั้งสติก่อน พวกเองตั้งสติก่อนแล้ว กูชีวิตกู
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกเนี่ยแหละตรงวันเนี้ย
สนุกสนานพอกัน เงียบหมดเลย
น้าสวัสดีครับ
เฮ้ย น้องชายเล็กกลางใหญ่อยู่ไหนเนี่ย
ครับน้าขับรถอยู่ในเมืองครับน้าว่าไงครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
นี่พี่ชายคนโตกลางใหญ่นี่ก็คืออยู่ตรงนี้แล้วนะ แล้วทำไมเรายังไม่มาอีก
ตรงไหนครับน้าอ๋อ โอเคครับรู้เรื่องเลยครับรู้เรื่อง
โอเค โอเค น้องชายเล็กกลางใหญ่
ครับขอสองนาทีเลย
โอเค โอเค น้องชายเล็กกลางใหญ่ ฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้ติดต่ออะไรครับเนี่ย
ครับอยู่อยู่
น่าจะมากับวิปริต
อ้าวเหรอ เออ เปิดเพลงฟังดีกว่า
เออเออพี่ก๊อตรถรถรถยังเป็นอยู่ป่ะหรือไม่เป็นละ โอเคพี่ ใช่ใช่ปกติแล้วเนาะไม่มีปัญหาโอเคครับ
เสียงเสียงเสียงท่อพี่อย่าง
ทำไมอะพี่ ไม่มีแบบ ไม่ใช่นะนะ ปิ๊บ ปิ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลอง อ่าอ่าเดี๋ยวผมค่อยลอง ใช่เหรอ อ๋อปีสองศูนย์นะ detail ไม่เท่าอย่างเงี้ยเหรออ่า
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ detail ดีกว่าว่างั้น
เป็นไงไอ้ก๊อตกูเรียกน้องชายเล็กกลางใหญ่ของมึงมา
ฮะ
น้องชายเล็กกลางใหญ่
ใช่ครับเมื่อกี้นะถูก แสดงว่าหึมเหรอครับตรงนี้
ไม่หืม
หึมท
ไม่หืมแต่สี่วันแล้วแค่นั้นแหละสี่วันยังเกี่ยวไม่จบเลย
น้าเขาอย่างนี้คือเขามีปัญหาภายในกันถูกไหมถ้า
ถูกถูกความจริงแล้วเขาควรจะไปหาหมอสูเขาไม่ควรมาหากู
พากูปวดหัวด้วยเหรอ
ถ้ามีปัญหาภายในก็ต้องไปหาหมอสูดิ
ก็ถูก
เหมือนจะมีช้ำๆ
เขาเขา
บวมๆด้วยมั้ง
เคลียร์กันไม่ลงตัวเหรอครับนะ
ด้านใน
ใช่เคลียร์กันไม่ลงตัว
ำมัน
เพราะข่าวที่ผมได้ยินมาคือ
สามฝ่ายสี่
จะมีแบบ
ฝ่ายห้าฝ่ายพี่
เออมันแบบอีกฝั่งหนึ่งจะไปวันติตรงมันติใช่ไหม
นี่ขนาดยืนยังยืนแบบนี้เลยมึงดูดิ
เอออันนี้น่าคิด
ยืมเหมือนคนละแก๊งกันไปแล้วอ่ะพี่ตอนเนี้ย
เห็นแล้วมันก็น่า เสียดาย วิปริตแม่งตอนแรกแม่งแบบพร้อมจัด
ไม่แล้วมันเล่นดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะแกงเนี้ยเสียดายจริงๆแต่ไม่เป็นไร ลงไปอยู่นู่นใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวได้บันเทิงแน่นอน
น่าจะบันเทิงตั้งแต่เท้าแตะพื้นอะ
กลับไปผมว่าน่าจะโดนเละอะ
วิปริตพร้อมและแจ้งนะคะ
ครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
เออก็ให้พี่กายเกริ่นเรื่อง สัญญาปืนเลยพี่
เอาอีกแล้ว สัญญาปืนมาอีกแล้วงานนี้
ครับครับ
เออพี่เกริ่นเรื่องสัญญาปืนให้น้าฟังก่อน
มาถึง เจอกันอะ จะออกอะไรวะ
พี่จะที่สรุปของพี่อะ
ไม่ ไม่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  ยังอยู่อยู่
ฮัลโหลพี่
โอเคแป๊บนึง
โอเคโอเค
ดูดูดูถามแบบ คนที่ก็คือสัญญาปืนไปทำที่นู่นก็คือยี่สิบล้านใช่ปะ
ไม่ต้องให้โจ
ให้พี่โจมาคุยดีกว่าไหม
ต้องต้องให้โจมาตัดสินใจอ่ะ
ให้พี่โจมาคุยดีกว่าไหมพี่ ฮัลโหลพี่โจพี่
เออได้ยินกู
เออ
กูคุยคุยกับมันเมื่อวานว่า คร่าวๆก็คือตอนแรกคุยกันคุยกับน้องว่าไปนู่นก็คือคนที่ คนที่จะเอาปืนไว้ก็ ให้ทำสัญญาไว้ คนที่ออกก็คือ เอาหายเอาสกรูคืน
อืม
และแล้วอย่างที่น้องมันบอกกายว่าแบบไม่เอาหายได้ไหมแล้วแล้วแบบเอาสให้น้องมันหาสกรูมาคืนอะไรเงี้ย เพราะสุดท้ายแล้วทางแก๊งจะได้ไม่ต้องไปวัดดวงด้วยว่าจะได้อะไรกลับไป
เหมือนตอนนี้กูวัดดวงแทนพวกมึงเนี่ยว่ามึงคุยกันมาแล้วจริงเหรอ
ที่กูมาพูดอะที่จริงอะกูไม่อยากยุ่งนะเพราะเพราะกูอะไม่ได้อะไรอยู่แล้วตอนเนี้ยกูมาพูดให้เป็นตรงกลางอะเพราะว่าระหว่างคำว่าเพื่อนกับคำว่าน้องอะมึงเข้าใจกูใช่ไหม
อืม
อืม กูเข้าใจทุกคนนะ อืม แต่ปัญหาคือมึงได้คุยกันมาแล้วจริง ๆ ใช่ไหม อืม มังสีโส สีป่าเหล่าก้อย โคอีโดย โคอีโมย โอ้ my god
กูเนี่ยตะกูคืนกี่ตัว
พี่บ๊อบพี่
อะไรนะโจ
สกรูนี่ได้ตะกูคืนกี่ตัว
คน สกรูตีแล้วหนึ่ง
คือสรุปคือ
โจโจเรียกมาเลยได้ไหม
อันนี้คือคุยมาแล้วใช่ไหม
ต่อคนอ่ะ
ยังผมว่ายัง
อันนี้คือคุยกันมาแล้วใช่ไหม
ตีแล้ว
ผมก็เลยบอกว่าทำไมเขาไม่คุยกันเรื่องนี้ก่อน
หนึ่งตัวนะ
ใช่
หานะ
อันนี้น่าจะเริ่มคุยพี่ ถ้าเกิดดูจากการพูด
คือเมื่อวานกูบอกให้ไปคุยกันมาแล้วมาสรุป
ผมว่าคุยแล้วครับนะแต่สรุปไม่ได้
กูต้องบอกว่าที่จริงอ่ะกูกูไม่ได้อยากยุ่งเลยเพื่อนเพราะว่ากูก็แคร์มึงอ่ะแต่ทีเนี้ยน้องน้องมันไม่ได้กล้ามาพูดกันอ่ะ
เออ
เชี่ยภาพแม่งวนมาเมื่อวานเลยอ่ะ
แต่ถ้าพูดตรงๆเรื่องนี้สภาก็ตัดสินใจแทนไม่ได้อยู่ดีป่ะพี่เพราะว่าเป็นเรื่องของแก๊งเขา
ถูก
เพราะส่วนตัวกูกูกูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้วอ่ะเพราะกูจะเลิกอยู่แล้วไง
รับฟัง
กูว่ากูก็ไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องพวกนี้นะกูว่ากูจะเลิกเหมือนกัน
มันหลาย
กูมองว่า
มันหลายวันแล้ว
สกรูสกรูตัวเดียวมันมันได้นี่ไปถ้าแบบอย่างไอ้นี่ที่สุดกูมองว่าต้องจ่ายเป็นเงินสิบห้าล้านอ่ะ
ไม่คือตอนเนี้ยเหมือนเหมือนกับว่าอะไรรู้ป่ะมันนัดกูมาแต่มันมาคุยกันเองอะ
เรื่องที่นี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ไม่แต่มันมัน
หนูคิด
มันไม่ต่างอะไรจากการที่มันอุ้มน้องมันนะเว้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วสกรูมันก็ได้แค่ตัวเดียวเผื่อเราก็ไม่ได้ด้วย
แล้วแล้วปล่อยเขาคุยกันเชื่อผมเลย
ไม่ก็แล้วมึงเห็นว่าเราว่ากูมาหลบอยู่ตรงนี้เพื่อเฮียอะไรอะ
เพราะ ยังไงมันก็จะกลับไปทำแก๊งต่อใช่ไหมล่ะอย่างน้อยมึงก็ได้สกรูอย่างน้อยถ้ามันอ่อนกี่คน
มึงเห็นไหมล่ะว่า
คนมันก็ได้ยี่สิบกว่าตัว
มึงเห็นไหมไอ้พวกไอ้สองสองแก๊งนั้นมันออกมาไม่ได้มึงเห็นไหมล่ะมันอยู่ระหว่างสงคราม
กูมองว่ายังมันเป็นได้เป็นเงินมันก็ยังคุ้มกว่า
เขาคงบอกว่าแจ็คเป็นคาวบอยมั้งครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขายไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เห็น
ปีนพี่
เอาเอาไงพวกเองเอาไง
คือเหมอเรื่องนี้
มึงไปเก้าอี้มึงก็ฟังดิ
ไอเต็ปเมื่อคืนกับโอเว่นอ่ะ
ก็ฟังฟังอยู่พี่ แต่ผมไม่รู้เรื่องอะดิ
ที่ที่กูเสนอว่าน่าน่าจะเป็นเงิน
ผมก็ลองฟังไปเดี๋ยวมันก็รู้เรื่องใช่ไหม
ใครใครที่ใครที่จะเอาปืนใครที่จะเอาปืนไว้นะ
มัน
มันดีเกล
ถ้าสิบห้า เอ็ม อ่ะ มันยอมหายกันหมดเลยพี่ไม่มีใครยอมจ่ายหรอก
เออ
แล้วก็ใช่
นี่เขาเรียกพี่มาแล้ว
ใช่แล้วอย่าลืมว่าที่พี่เสนอมาก็คือ
พี่มาฟัง
แก๊งไอหกเอ็ม
เรียกน้ำมาฟังไง
กู
มาฟังเพื่ออะไรอ่ะ นี่บอกไปแล้วนะเมื่อวาน
ชุดทีมพวกเรา
ผมว่าเขาคง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างนั้นแล้วมันก็จะ
มึงฟังนะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ทำ
เหมือนว่าแก๊งไม่ได้ขึ้น
สภาทำหน้าที่เป็นโถส้วมจำไว้
เหมือนพวกมึงขึ้นอาวุธกันเองอ่ะ
เอาแล้ว
บางคนเข้าแก๊งมาไม่ถึงเดือนอ่ะก็ได้ปืนเว้ยหลายคนบางคนเข้าแก๊งมาเดือนเดียวได้ปืนก่อนมาวัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแจ็คเป็นคาว
บางคนไม่ได้งัดร้านเลยก็ได้ปืนอ่ะ
โอ้โห
ที่อยู่ในกลุ่มตรงนู้นอ่ะ
โอ้โห
บางคนได้ทั้งอาวุธได้ทั้งไม้อ่ะได้ทั้งปืนเข้าแก๊งมาได้เดือนกว่า
เฮีย
ไม่สำนึกกันบ้างเหรอวะ
เออจริง เอ้าใส่กันแล้วไอ้เหี้ยอันนี้
เอาแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
เอาแล้ว
ยกสอง
ผมไว้ผมจะไม่ทิ้งพี่
ตอนมึงเข้ามาแก๊งก็ดันอาวุธให้เลยอะดันอาวุธให้แล้วดันปืนขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้โห
โชคดีนะที่แห่งนี้เป็นนะ
จะมาเอากู
พื้นที่แห่งพื้นที่แห่งศักดิ์
ทุกเม็ดนะ จะมาเอาของที่ใช้ขึ้นปืนนะนะแล้วของที่แก๊งขึ้นอาวุธ
ไม่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์มึงอยู่ตรงกลางนี่มีใครอยู่ป่ะยกเว้นไอ้พุดดิ้งลุกไม่ได้
ไม่ ไม่งั้น ปืนมันต้องเป็น case by case ไหมโจทั้งนั้นนะ
เคส by case อยู่แล้วกูก็มีคนที่กูเล็งไว้
มึงเลิกใช้คำว่า case by case แล้วมึงสร้างมาตรฐานด้วยว่ะ
ไม่ได้งัดร้านเลยอ่ะเฮียเข้าแก๊งมาเดือนเดียวได้ปืนอ่ะ
เฮ้ย
ได้มีดอ่ะ
ไม่ไม่เคสเคสบางเคสแบบว่าค่าปืนดิแบบถ้ามึงยาวสิบห้าใช่ไหมบางบางคนแบบแค่เจ็ดหรือว่าหกอะไรเงี้ย
แล้วกูอยากกลายไปแล้วไอ้เรื่อง case by case อ่ะกูถามนะจริงหรือเปล่า ก่อนมึงจะมาวอซิตี้
คนที่จะเสียสิบห้าก็จะยอมยอมหายอยู่ดี
มาที่มัติวัฒน์ มึงเข้ามาเดือนหนึ่งอ่ะมึงมึงได้อะไรมั่งอ่ะบางคนได้ทั้งมีดทั้งไม้ทั้งปืนอ่ะ บางคนได้มีดกับปืนอะก่อนขึ้นมามาติก่อนขึ้นมาวอซิตี้อ่ะทั้งที่มึงเข้าแก๊งมาได้เดือนกว่า
แจ็คเป็นคาวบอย
จริงหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็ดูดม้าบนฟอยล์
ฮะ
เพลงเพื่อน
แล้วพอมาออกมึงก็จะมามาเอากูทุกเม็ดจะเอายันของ แล้วพวกกูจะกลับไปทำต่อยังไงอ่ะ
โอ้โห
ทั้งที่บางคนมึงไม่ได้งัดร้านเลยอ่ะ
อุ้ย
มันมีคนอื่นที่งัดลงงัดร้านมาก่อนหน้านี้ตั้งกี่คนกี่รุ่นอ่ะ
อุ้ย
ที่เขาไม่ได้มาด้วยมึงแค่เพิ่งเข้ามาในตอนที่แก๊งมันแบบมันฟูแล้วตอนสบายอ่ะ แล้วพวกมึงจะมาเรียกร้องกับกูอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถูกนะ
เองจะเรียกเองจะเรียกแบบไหนกันนะ
กูถามหน่อยมึงกี่คนวะ
แบบไหนน้องมันอยากได้ประมาณแบบสิบล้านแล้วก็หาสกรูมาคืนกันอะโจ case by case อะ
กูว่ากูว่าสิบล้านได้อยู่นะ
สิบล้านอะ
คือยังไงสิบล้านอ่ะแล้วกูมาคืนคือยังไงเพื่อน
คือสิบสิบล้านใช่ไหมคือแบบเป็น case by case อะเพื่อน บางคนถ้าจะออกแก๊งก็คือสิบล้าน แต่แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเงินก็คือเอาสกรูมาคืนอะอยู่ที่มึงกำหนดว่ามึงจะเอาเป็น A หรือ B อะ
ไม่อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนกลางคุยให้ระหว่างสองฝั่ง คนที่พูด
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
สกรูนี่คือสกรูแบบไม่
ตีแล้ว
ไม่ไม่จ่ายเงิน
ตีสกูตีเลย
พี่ไม่เห็นเหรอน้องเขาไม่พูดเลย
ต้องเป็น A กับ B อย่างละตัวถ้าสกรูเดียวไม่จ่ายเงินอะ
อันนี้คนกลางนี่คนกลาง
ตีป่ะพี่
พวกพวกเองว่าไงแบบตีแล้วอ่ะ
ตีแล้ว
สองตัวนะพี่
เดี๋ยวไปจิ้มให้
ก็ตีแล้ว
มีอย่างละตัวตีแล้ว
นี่อันนี้ผมพูดนะว่าสมมติพี่อุ้มพี่ก็เคยอุ้มปืนหายถูกไหมพี่อุ้มออกมามันได้สกรูตีแล้ว บางทีก็ไม่ได้ แล้วการที่พวกผมขอเก็บปืนไว้แล้วคืนสกรู A หรือ B ตีแล้วให้หนึ่งตัวมันไม่สมเหตุสมผล
ไม่ไม่พี่เอา A กับ B
ไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วน้องไอ้เหี้ยสกูใช้ตั้งห้าตัวไม่โทษทีครับ
ถูกนะ
ตรงนี้ลั่นไปหน่อย
ก็คือพี่จะเอาตีแล้วอย่างละตัวถูกไหมครับ
ถูก
มีเวลาไหมไหมอันนี้
มีเวลาให้ทำสัญญา
เวลามีเปล่าไม่รู้แต่มีสกรูขาย
สกูขายเหี้ยอะไรเขาจะไปนู่นแล้วหนู
แต่เป็นเคส by case นะ
แม่ง by case อีกแล้วไอ้สัตว์
มันเป็น case by case นะ
อะไรครับนะ
บางคนก็อาจจะเสียไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
มันจะไปนู่นอยู่แล้ว
อยู่ที่ว่ามึงตัดสินใจอะ
ไม่แล้วเด็กอายุยี่สิบทำแก๊งลำดับสองของวอซิตี้ไปยืนทำเหี้ยตรงนู้นมึงไปเรียกมันมานี่ดิมึงยืนผิดฝั่ง
เป็นแบ็คพี่มันเป็นแบ็คมันเป็นแบ็ค
ไม่เขาสนิทกันกับวิปริตหรือเปล่า
เออเขาเป็นแบ็คเปล่า
ตู้มันไปสืบอยู่
ไปฟังวงโนวิปเปอร์เหรอ
อืมข่าววงในข่าววงใน
ครับพี่
เขาแก๊งเหรอ
ไม่ใช่ครับ มาไปหาสกูเฉยครับ
ไอ้ตู้ไอ้มันตัดหน้าเรา
มือตัดไอ้ก๊อตเลยเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องสกูปุ๊บไอ้
ปาดหน้า
เฮียคู่แข่งทางธุรกิจ
เฮียตู้มัน
น่าจะมีเรื่องอะไรสภาดูทรงละ
ไม่หรอกไอ้ตู้มันก็มืดเหมือนกันช่วงเนี้ย
สภาครับ
ครับ
เอาคนออกแก๊งครับ
พี่ต๊อกแต๊กครับเอาคนออกแก๊งใหม่เชิญได้หมดเลย
มึงต้องการแบบไหน
ครับ ข้างบนเลยครับ ข้างหน้าเลย
โนมาก
ถามเลยคนที่ยืนตรงนี้มีใครไม่เป็นหนี้มั้งวะ
ไม่แต่แต่มันเป็นเคส case by case นะ
เออไอ้บ๊อบอย่าง case by case อะมันในบางกรณีอย่างไอ้ที่ไอ้กาย list รายชื่อไอ้เบสไอ้โอเว่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยสักอย่าง
ไม่ไม่แล้วอย่างน้องน้องบางคนที่แบบว่ามันก็งัดบ้างแบบทำบ้างอะไรเงี้ยขอแค่แบบเป็นสักตัวหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมถึงเป็น
ก็ถึง
case by case ถึงใช่ไหม
ใช่ก็ถึงเป็น case by case ไงมันก็ดูตามรายชื่อกันไป
อันนี้กูว่าเบากว่า สิบห้า เอ็ม อีกนะ
เออกูว่ามันเบากว่า เนี่ยมึงมึงก็ลองมึงก็ลองแยกให้น้องๆมันเลย มันจะได้รู้ตัวเว้ยมันมันจะได้ตัดสินใจกันถูกตอนเนี้ยว่าว่าใคร
แยกมันเสียเวลาเว้ยตอนเนี้ยมันกูว่าทำสัญญาแล้วไปแยกกันข้างล่างไม่ง่ายกว่าเหรอมันจะไปเสียเวลาสภา
ไม่ได้พี่
ไม่ได้
ใช่สุดสุดท้ายแล้วมันจะได้ตัดสินใจถูกไงว่าว่าว่ามันจะยังไงตอนเนี้ย
ถ้า ก็ต้องทำตรงนี้ตรงมีคนกลางพี่มีทุกอย่างมันเห็นทุกคน ว่าพี่จะเอาใครกี่ตัวหรือว่า
รู เบนเบบโอเว่น
จะเอาตัวเดียว
รูเบนเบบโอเว่นบ๊อบฟาวเวอร์พิสโนไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แยกออกมาเลยแค่นั้นอ่ะที่เหลือ
อ่ะผมผม
ตามปกติ
ยกตัวอย่างนะพี่ และไอแซนอะ
แต่มันออกแก๊งไปแล้วจะให้ตามตัวมาไงอ่ะ
ไม่ไม่พี่ ผมจะอันนี้พูดในตัวตัวผมนะ ผมอะให้น้องไปงัด ผมมาให้จ่ายเงินแก๊งให้น้องที่น้องมีทุกวันจ่ายเงินแก๊งได้อะเพราะผม ผมบอกว่าน้องให้น้องไปงัด เพราะว่าให้แก๊งจะได้
อันนี้ก็ไม่ทราบ
ไม่มีคนงัดให้แก๊งไปงัด เพราะว่าไอแซนอะก็มันก็เลยงัดต่อพี่ก็เห็นอยู่ทุกวัน ผมก็เลยเอาเงินจ่ายเงินแก๊งให้มัน เอาเผื่อพี่ไม่รู้นะผมจ่ายไปสาม
มีหลักแล้วมึงมีหลักฐานไหมล่ะ
พี่ก็รู้เห็นอยู่ผมผมก็ตามมาให้ตลอดตามมาให้ตลอด
ว่าไงนะโต้
รู้เห็นอะไร
ไม่ผมก็ตามมาตลอดเวลาพี่พี่มีปัญหาอะไรพี่ก็
ไม่แล้วกูรู้เห็นอะไรกับมึง
เขาทึมอ่ะ
พี่จะหาหลักฐานถ้าผมหาได้ มันจะไปทางไหนอะ
แต่ถ้าบินนี่คือ
หลักฐานแบบไหนอะ
หลักฐานแบบว่าผมส่งเงินให้มันอะ
นะครับ
ส่งเงินให้มัน
แคนแชมรี่เพิ่งมางัดก่อนมาเทพปิดไม่กี่วันนะ
ไม่ก็ผมเห็นพี่กายบอกว่าอย่างเช่นแชม
เดี๋ยวให้เรากัน
พี่พูด
ไอ้มึงฟังนะบิลลี่ คือตอนเนี้ยเขาเราควรจะให้เขาคุยกันก่อน
ตลอดนะ
เพราะว่าคนที่โง่ที่สุดคือคนที่รู้ว่า คนที่รู้ว่ากระสุนปืนไม่มีตาแต่กระโดดไปขวางไว้อะเข้าใจปะ
ชื่อที่กูพูดมาเนี่ย
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่
ไม่ใช่ผมไม่ได้จะให้นะ
แล้วแล้วพี่ลองนึกถึงกรณี
ผมจะให้รู้เรื่องจริงจากเรื่องนี้
มันเข้ามามันหนึ่งรีทุกวันอะแทบทุกวันอะตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าอะพี่ยังไม่เว้นให้มันอีกเหรอ
อะไรนะ
วงไหนเนี่ยวง
ผมแค่รู้เรื่องลึกมา
เที่ยงคืนหกโมงเช้าตอนไหน
ไม่ใช่ มึงรู้จักอ่ะเอางี้แล้วกันซ้ายกับขวา มึงรู้จากฝั่งไหน
แทบทุกวันตรงไหนกู
ไม่มีฝั่งตรงกลางครับ
ตอน
ผมรู้จักตรงกลาง
ชื่อไอ้เบส
เฮ้ยนายก
คนมันก็มีอยู่ตาม
ปาร์ตี้
บอกมึงเหรอวะ
พี่พี่ก็ถาม
ไม่ผมผมจะงัดแล้วผมไม่ได้ลงเวลาผมผมจะบอกเลยว่าลงเวลาให้หน่อยผมก็จะบอกมันก็จะลงเวลากันเอาดี พอไปงานร้านมันก็ไม่ได้ไปคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพี่
งั้นงั้นงั้นไม่ถ้าถ้าเรื่องไอ้ออกอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวถามคนคนที่งัดไหมอ่ะคนที่แบบ
พี่ถามคนงัดได้อะว่าว่าเห็นผมอยู่ตลอด
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นเคส by เคสแล้วแบบว่าว่ามันจะมันจะกี่บาทประมาณเนี้ยของไอ้ออกอะนะแบบเออแต่มึงพูดมาเลยถ้าแบบมึงคิดว่าแบบมึงมึงงัดเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาถามคนที่มันอยู่ในรายชื่อที่ไอ้โจมันให้เมื่อกี้
เอ้ย
มีโอเว่นโอเว่น
เอ้ยบินบิน
อะไรด้วยอะก็ลองถามดู
บิน
มึงคิดว่าแบบมึงงัดมึงมึงพูดได้
บิน
ครับนะ
มึงเดินไปบอกเดี๋ยวบอกมึงแบ่งชุดตีเลยครึ่งครึ่ง
ผมอะผมผม
ใครชนะก็ทำตามอีกฝั่งแค่นั้นเอง
อย่าเลยครับนะ มันมันกำลังจะดีอยู่แล้วครับ
แล้ว อย่างกรณีผมที่ผม
ตอนนี้กำลังจะดีกันแล้วเหรอ
ผมมีสกรูมาอยู่แล้ว มีกันเดย์
มึงมีสกรูมาอยู่แล้ว มึงเข้าแก๊งวันแรกแล้วกูให้อะไรมึงอะ
ปากหลามเขียวหนึ่งอันไงพี่ก็
ปากหลามเขียนแล้วกูดันอะไรให้มึงอีก มึงเข้าแก๊งวันแรกกูดันปากหลามให้มึงเขาบอกว่าอะไรมึงบอกว่ามึงจะได้ขึ้นปืนแล้ว บอกว่างั้นมึงงั้นไปหาของมา สิ่งที่มึงมีคือ A B C หนึ่งตัวแล้วกูให้ A B แล้วกันเดเนียมกันเดเนียมที่นู่นเป็นเท่าไหร่
ผมเอามาเองหกเม็ดหกเม็ดพี่ให้ผมมาสี่เม็ด
อ่ะแล้วแล้วสรุปแล้วกูไม่ได้ขึ้นอาวุธให้มึงเหรอแล้วกูไม่ได้ขึ้นอาวุธให้มึงเหรอกูใจกับมึงหรือเปล่า
ผม ผมเอาสกรูมาเอง สามตัว ส่วนที่พี่ขึ้น
กูไม่ใจกับมึงอะ
ใช่ก็ส่วนที่พี่
มึงเข้ามาวันแรกกูพางไปตีบูปากหลามขึ้นปากหลามให้มึงทั้งๆที่มึงเข้าแก๊งมาวันแรกอ่ะกูไม่ใจกับมึงเหรอ
ขึ้น ตีบูผมตีเองพี่พี่ให้แค่
ตีบู
ตีมา
กูเป็นคนให้ของมาตีนะ
ไอ้เหี้ย
กูเป็นคนให้เบเบมึงตีแล้วกูให้เบเบมึงหรือเปล่าในการขึ้นบูในการขึ้นบูกูให้เบเบมึงนะ
ไม่ใช่ครับ พี่ให้ผมขึ้นบูเองแล้วพี่ค่อยเอาผมเข้าไป
ขึ้นบูเองอะไรกู
ทำให้ผมทุกอย่าง
เพราะกูเป็นคนบอกว่ากูจะขึ้นปากหลามให้มึงเลยเพราะมึงบอกว่ามึงจะได้ปืนแล้ว
พี่เป็นคนบอกให้ผมไปขึ้นบูมา ผมไปตี
กรณีเนี่ยกูบอกเลยนะ
วันแรก
เบฟอะ
หาบูมันได้เลยเหรอ
ก็ผมมี
กูเป็นคนบอกว่า
ถ้าเปรียบเทียบกับเบฟนะ เบฟเป็นคนที่ซวยที่สุดในเรื่องนี้
พี่พี่ต้องนึกก่อน ผมเป็นคน
เพราะเบฟให้ทุกอย่างเลย
ให้เบเบมึงนะ
พี่ให้ไวเบผมมาห้าเม็ดตีปากหลาม
ถูกถูกกูไม่กูให้ไบเบมึงตีบูด้วย
คุณเตชิตครับ
ผม ตีบูเองครับ ผมมา
แล้วท้ายสุดแล้วแล้วไม้แล้วแล้วไม้แล้วปากฉลาม
แม่
หมดประโยชน์ก็โจทย์กัน
กูไม่ขึ้นของพวกนี้ให้มึงหรอก
คำนี้ใช้ได้
มึงไอ้ปืนที่มึงออกมากคนอื่นแค่มึงออกแค่ A B C อย่างละตัวอันนี้คือสิ่งที่มึงออกมาก
มันไม่มันไม่สนมันไม่สนใจแล้วว่าตรงเนี้ยมันจะออกหน้าไหน
อาวุธให้มึงหรอ
แต่ฝั่งแต่ทั้งสองฝั่งอ่ะมีแต่ลูกปืน
ไม้กูไม่ได้ช่วยมึงเหรอ
ไม่คือจากเดิมอ่ะที่จะเรียกมาคุยกันแบบมีคนกลางใช่ไหมมึงเห็นไหมว่ามีใครอยู่ตรงกลางไหม
ว่าทุกคนก็ส่งเงินแก๊งเท่ากัน
ถ้ากูถึงถามเนี่ยวันที่กูขึ้นวันที่มึงเข้าแก๊งมากูใจ
มันใส่กันยับเลยยัดแม่
หรือเปล่า
และแล้วผมขอถามกลับได้ไหมครับพี่ ทุกคนส่งเงินแก๊งกันสามสิบแปดคนมาเชแดงกับปากฉลามแดงพี่ที่ตีไปเงินใครครับพี่
ขอบคุณซัพพอร์เตอร์
เติมมาแล้วมาแดงใช้ไวเบใช้ไวเบอยู่
ขอบคุณหนึ่งปีสิบเดือนนะครับยินดีต้อนรับพี่ค้านะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เคยส่งเงินแก๊งอะแล้วถ้าเกิดว่ากูไม่เคยทำเฮียเลยประมาณชิ้นสั่งแล้วกูจะมามาเป็นอย่างนี้ได้ไงอะ
พี่ลองถามคนที่อยู่กันมา
ก่อนนะมึงก็ถามได้นะกล่องกูก็ส่งเงินนะกูจะบอกกูไม่ว่าง มาเชแดงกูเติมมานะแล้วกลัวไวเบแกงนะกูเคยบอกไอ้กายด้วย
แล้วแล้ว
แค่ปากหลามแดง
แล้วพี่บอกว่า
ส่วนมีดไม้กูขึ้นมาเองนะมีดไม้กูเป็นคนเติมขึ้นมาเองนะ
พี่ ผม ผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูดถึงส่วนมีดไม้หรืออะ
ใช่ไงแล้วแล้วมาเชแดงแล้วกูแล้วกูขอของแก๊งแล้วกูผิดอะไรอ่ะในเมื่อมีดไม้กูขึ้นมาเองกูก็เคยส่งเงินแก๊งแล้วกูก็ทำงานแก๊งมาก่อนอะ
อ่ะอันนี้ผมถามนะว่าเนี่ยขึ้นมาวัดหลักห้าเดือนเกือบครบละ
เอ้ยพอแล้วครับ พอแล้วคือผมให้พวกคุณไปคุยกัน ให้รู้เรื่องแล้วค่อยมาคุยกับผม ไม่ใช่ให้ผมต้องมานั่งวนลูปเดิมเหมือนสามวันที่ผ่านมา อันนี้คือผมไม่ได้ใจความอะไรจากพวกคุณเลยนะ คือจะให้ช่วย คุณควรจะคุยกันให้รู้เรื่องก่อน อันนี้คือผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณจะให้ผมช่วยอะไร ผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะช่วยคุณได้ยังไง ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่มาคุยเลย
ก็เออนะครับก็คือข้อสรุปของพวกผมอะครับก็อย่างที่บอกครับก็ใครที่อยากได้ปืนอยู่ก็เสนอให้เขาสกรูหนึ่งตัวเพราะว่าถ้าเขาไปอุ้มพวกผมอะครับมันก็มีเสี่ยงด้วยว่าได้สกรูหรือไม่ได้สกรูให้หนึ่งแล้วก็ที่สองก็คือยอมหายแล้วก็อยากได้ก็อยากได้ตังค์ส่วนที่เขาเขาที่พวกผมออกค่าสปริงแล้วก็ชุดตีสามร้อยครับประมาณนี้ แล้วก็ส่วนที่เขาตกลงให้จ่าย สิบห้าเอ็ม อะไรพวกเนี้ยครับก็คือจ่ายไม่ไหว
เออสกูสกรูตัวเดียวขอลุ้นขอลุ้นดีกว่าครับ
ใช่
ผมขอลุ้นเนี่ยครับสกรูตัวเดียว
ประมาณนั้นนะครับนะก็คือมันก็เลย
ก็ก็เลยงงว่า
ถ้าสกรูตัวเดียวผมขอลุ้นแต่ถ้าจะเอาของขึ้นปืนก็ขอของขึ้นอาวุธด้วย บางคนก็ดันดันอาวุธให้ร้อยด้วยบางคนไม่ได้ออกเลยเลยแล้วก็ขอของขึ้นอาวุธด้วยแค่ทวงค่าของอาวุธอะ
เอางี้แล้วกันอ่ะอ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยว list ตารางมาเลยแล้วกันครับถ้าเกิดว่าจะคุยกันถึงเรื่องแบบนี้ก็ list ตารางมาแล้วก็ส่งให้เมโลเลยครับเดี๋ยวดูเลยว่าใครใช้อะไรไปเท่าไหร่อะไรยังไงมีไหมเรามีกันไหมเรามี list จด list ไว้ไหมครับ
เออจำคนได้ครับ ก็จำได้ว่าเพราะว่าผมจะช่วยของครึ่งเออมันจะมีช่วยช่วยครึ่งนึงกับดันให้ร้อยเลยครับ
อ่ะเอาเดี๋ยวเอาคนกลางไปช่วยเมโลเมโลไปจดจดกับให้ไปจดกับโจเมโลไปจดกับโจไอ้แต๊กไอ้วุฒไอ้วุฒอันนี้เราเราไปนี่เลยครับ เราไป list ของมาว่าเราเขาให้อะไรเราบ้างที่ห้องต่างประเทศครับ แล้วเรานี่เราไปอีกมุมหนึ่งเลยครับแล้วเดี๋ยวเอาของมาเทียบกันดีกว่ามา
มาค่ะคุณโจ
ว่ามันตรงกันไหมแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อแล้วกันปะเอาวันนี้วันนี้ต้องจบละเรื่องพวกคุณเนี่ยไป
Kisses of the sun were sweet. I didn't blink. I let it in my eyes. Like an exotic drink, the radio playing songs that I have never heard. I don't know.